โอเค สวัสดีครับ พบกับผมเอ็มในช่องเอ็มฮับกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม linerangers กันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ มาเป็นปรับหน้าจอแป๊บนึงนี่ฮะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆครับมารี ไอ ดี กันนะครับ ก็มาสอนรี ไอ ดี รี ไอ ดี อีกแล้วนะครับ ก็แอปที่ใช้กันครับก็เป็นตัวเกม ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นแอปแตกไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั่วไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมมีเจ้าตัวเกมอยู่แล้วนะครับตัวเกมแล้วนะครับ แล้วผมก็ทำการ login กัน ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเค จะพาเพื่อนมารีดีกันนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีโค้ดนะครับ ประมาณ สิบห้า ตั๋วกาชานะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้า ที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ก็จะมีโค้ดให้อีกนะครับ โอเค ปั๊บ ทีนี้ขออนุญาตเข้าเกมเลยนะครับ เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็จริงๆก็เป็นวิธีเก่าๆนะครับ แต่ว่าบางที คลิปวิดีโอมันอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดการมองเห็นทั้งหมดเนี่ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามันมีวิธีรีดีแบบนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่เป็นจะต้องการรีดีมันในมือถือเนี่ยต้องโหลด วี พี เอ็น มานะครับ วี พี เอ็น ที่แนะนำก็จะเป็น วี พี เอ็น หนึ่งสี่ตัวนะครับ พิมพ์ใน Play Store ได้เลยนะครับ ว่า หนึ่ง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  นะครับ แล้วก็โหลดใช้ได้เลยนะครับ ส่วน iOS นี้น่าจะเหมือนกันไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าแอปมันเหมือนกันไหมนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นเว็บ ถ้าเป็นแอป วี พี เอ็น นะฮะ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค แต่ไม่มั่นใจนะมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ของ iOS นะครับ เพราะผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะ โอเค ผมก็ได้ทำการล็อกอินกัด ไอ ดี ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะ โอเค เปิดเสียงเกมนิดนึงนะครับ เพิ่มอรรถรส เดี๋ยวผมปิดเสียงซาวแล้วกัน โอเค มันจะได้ไม่ซ้อนกันเนาะกับเสียงเกมนะฮะ ผมเพิ่มเสียง เกมให้ อ่ะ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะครับ โอเค เริ่มต้นเราก็เล่นปกติเลยครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นเล่นเกมปกติเลย โอเค โอเคครับ ก็ ผ่านด่านปกตินะ เราก็เล่นตามระบบเกมที่มันให้เล่นเลยนะครับ โอเค เล่นตามตัวเกมมาเลยครับ โอเค มันจะจบที่เวลสามนะครับ ปกติเลย โอเค ให้เราเปิดตัวกาชานะ ตามสเต็ปเกมเลยครับ โอเค เดี๋ยวมันก็จะโหลดข้อมูลสักครู่นะครับ โอเค เพราะขั้นตอนนี้มันก็จะช้าตอนช่วงที่มันโหลดรันข้อมูลอะไรพวกนี้ครับ อ่ะโอเค ก็จะโหลดช้านิดนึงครับ ก็จะโหลดข้อมูลประมาณแค่ ยี่สิบ เมกนะครับ ยี่สิบ เมกเท่านั้นนะครับ โอเค โอเค มันก็จะช้าเพราะว่ามันดูในแอปจำลองนะครับ มันไม่เหมือนในโทรศัพท์ โทรศัพท์มันจะเร็วกว่านี้นะครับ โอเค มันก็จะเสร็จข้อมูลนะครับ เรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์ก็ปัดออกไปเลยนะครับ โอเค แล้วเข้าที่ browse นะครับ หรือว่าพวก Google อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ส่วนลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เข้ามานะครับ แล้วกดรันเกมไป เดี๋ยวรอมันขึ้นหน้าล็อกอินสักนิดหนึ่งนี่ฮะ อ่าโอเค แล้วกดออกครับ กดเว็บออกไปเลย เข้าอีกทีนะครับ ก็ก๊อปลิงก์อีกอันที่สองมาใส่นะครับ อ่าได้แล้ว กดรันเหมือนเดิมครับ ให้มันขึ้นหน้าเกมเหมือนเดิมครับ โอเค รอสักครู่ครับ อ่าพอมันโหลดหน้าเกมอย่างนี้แล้วก็ กดออกครับ กดบาวไปด้วย อ่ะอันนี้ลิงก์ที่สามครับ อ่าทีนี้เราจะเข้าผ่านลิงก์ที่สามไปเลย โอเค โอเคครับ มันก็จะเข้าผ่านลิงก์ที่สามไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิด ไม่มีพวกตั๋วกาชาก็ไม่ต้องไปกรอกนะครับผมไม่ผมผมไม่มั่นใจว่าหมดอายุตอนไหนนะครับ พวกตั๋วกาชาพวกเนี้ย โอเค ก็รอมันสักครู่นะครับ โอเค ผมไม่ค่อยมีดวงอยู่แล้วฮะไม่น่าจะได้อะไรละ ไม่น่าจะได้อะไรนะครับผมไม่ค่อยมีดวงอยู่แล้ว โอเคก็จะเปิดไป อันนี้เปิดให้ดูนะเปิดให้ดู โอเค ทีนี้พอเราไม่ได้ไม่ได้ตัวดีๆใช่ปะพอเราไม่ได้ตัวดีเราก็ปิดเกมออกไปเลยครับ ปิดปุ๊บนะครับ ก็เข้าตัวนี้นะ สีเขียวนี่แหละแอคไฟล์เข้าที่ Android ครับ Data ครับ นี่ตัวเกมครับตรงนี้กดแช่ไว้นะครับกดเปลี่ยนเนมนะครับพิมพ์เป็นเลขอะไรก็ได้ครับผมเพิ่มเป็นเลขหนึ่งนะครับโอเคเสร็จแล้ว ปุ๊บ ไปล้างข้อมูลครับ ล้างข้อมูลเกมได้เลย เดี๋ยวเข้าผิดเข้าผิด อ่ะกดเคลียร์ไปครับล้างล้างไป เสร็จแล้วเข้าไปที่แอปนี้ครับแอปเดิมครับสีเขียวนี้ชื่อตัวเกมครับเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเป็นเลข ลบเลขหนึ่งออกก็เปลี่ยนเหมือนเดิมปั๊บแค่นี้เสร็จครับ ทีนี้ พอเข้าไปการ์ด ไอ ดี มันก็จะลบออกแล้วก็เป็น ไอ ดี ใหม่แล้วก็ทำแล้วก็ทำใหม่ตั้งแต่เริ่มนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปถึงหน้าเกมให้ดูนะครับ ส่วนโหลดข้อมูลก็จะโหลดข้อมูลเท่ากันนะครับก็คือยี่สิบเมกเหมือนกันนะครับ โอเคมาถึงหน้านี้แล้วกดย้อนกลับครับการ์ด ไอ ดี ก็โผล่ โอเคเรากินการ์ด ไอ ดี เข้าไป โอเค ขั้นตอนนี้ก็เคยสอนไปแล้วเนาะอืมเคยสอนไปแล้วนี่มาสอนซ้ำนะฮะแค่มาลองดูว่า อ่า ตอนที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับว่ามันจะสามารถใช้งาน ได้ปกติไหมนะครับก็แค่นั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไร อ่ะเดี๋ยวรอมันสักครู่ฮะ ทำใจเลยฮะตัว แอป แอปจำลองมันจะช้าอย่างนี้นะฮะ อ่ะพอเสร็จแล้วแมมก็จะเป็นการ์ด ไอ ดี ใหม่เห็นไหมเพื่อนๆการ์ด ไอ ดี ใหม่เลยครับเลขก็เลขใหม่นะครับการเริ่มต้นก็จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง นะเห็นไหมก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็สามารถเอาโค้ดอะไรมากรอกได้เหมือนเดิมนะครับโอเคผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้วันนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาสอนทำเจ้าตัวมาโครนะครับเอาไว้ให้มัน auto click นะฮะเราเราไม่ต้องกดคลิกเองนะครับโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่วยผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ